ฝนตกได้ตกดีตกทุกวันเลยอาทิตย์เนี่ย ทอดไส้กรอกอีสานค่ะไส้กรอกอีสานทำเองอร่อยเอง แซ่บเองไผบ่แซ่บแต่เราแซ่บเองเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยค่ะไส้กรอกอีสานของแม่บ้าน เอาออกเสิร์ฟกินเล่นได้เลยค่ะ ทอดเรียบร้อยค่ะ ชิมก่อนก่อนจะไปเก็บผักมากินแกล้มนะคะ เปรี้ยวกำลังดี หลังฝนหยุดตก แดดก็ออกค่ะ โอ้ยไส้กรอกอีสานทอดแซ่บคักค่ะแซ่บอีหลีค่ะ ดูหลังฝน หยุดตกทุกอย่างก็ดู happy ending ดีสวยงามเลยค่ะ ป๊าดโถสตรอเบอรี่ลูกนี่ ออกมาดูสตรอเบอรี่ก่อนพ่อณลินจะตัดหญ้าเสียงดังค่ะ ก่อนพ่อณลินจะตัดหญ้านะคะ ออกมาให้เก็บเรื่อยๆแล้วค่ะสตรอเบอรี่นี่ค่ะ เสียงเครื่องพ่อณลินตัดหญ้าหลังบ้านค่ะ ดกมากเนาะค่ะเนาะดู นะ ป๊าดติโถลูกนี่ มาบ่ทัน
ดอกไม้สวนดอกไม้แม่บ้านปลูกพ่อบ้านตัดหญ้านะคะ หน้าที่ของพ่อบ้านคือตัดหญ้าหน้าที่แม่บ้านคือทำสวนตัดแต่งกิ่งต้นไม้ค่ะเพราะแม่บ้านชอบทำค่ะ พ่อบ้านตัดไม่ถูกใจค่ะ พ่อณลินได้ตัดหญ้าเรียบร้อย กินอาหารเย็นเรียบร้อย สองพ่อลูกก็ได้ออกไปเบิ่งคอนเสิร์ตนะคะเนาะ แม่บ้านก็อยู่บ้านกับน้องหมานี่แหละค่ะ เพราะว่าแม่บ้านบ่สบายค่ะ แม่บ้านไอคกๆ บรรยากาศเงียบเหงา สองพ่อลูกไปดูคอนเสิร์ต นี่กุหลาบบนเขาของแม่บ้าน บรรยากาศเนาะค่ะ ตะวันกำลังจะตกดิน ให้น้องหมารออยู่นั่น เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ เพื่อนๆจ๋า น้องหมาก็ดื้อดื้อค่ะ ดื้อคัก วันเช้าวันต่อมาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เตรียมให้น้องณลินแม่บ้านได้ coffee แล้วก็เตรียมน้องณลินไป summer camp อีกแล้วนะคะ น้องหมาแม่บ้าน มีน้ำแล้วก็มี snack นะคะมื้อนี้มี summer camp half day ค่ะ ครึ่งวันค่ะ กาแฟของแม่บ้านก็ได้แล้วค่ะ ส่วนน้องหมา น้องณลินก็ยังแอะแอะแอะอยู่นะคะ Let's go darling, let's go, let's go.
Cookie, why did you go? I found a piece of cookie on the floor. I picked it up.
Okay, darling. Bye, have fun, my dear love.
Bye, where are we going? Where are we?
Booster room.
What?
Booster room.
No, where are we? Cookie, don't.
Cookie, stay calm.
Sit. Cookie, sit.
Not listen, girl.
Sit. She doesn't want to.
Okay, bye, my dear love. Have fun.
Cookie. And I picked it up.
Okay, good job. Close the door, please.
Good.
นั่นนะแอบดูณลินไปโรงเรียนนั่นนะส่องหน้าต่าง แอบส่องณลินเอิ้นนะแอบส่องตามณลินนั่นนะ Okay, dear, she come back, she come back, she come back. Okay, she come back, okay? Okay, she come back.
Summer camp นะพอณลินฉีด back stay on stay calm my girl she come back okay she go half day okay okay ไปแล้วสองพ่อลูก กุกกี้ลูก daddy and bye. น่ะง้อยแล้วทีนี้ พ่อบ้านออกไปส่งน้องณลินไป summer camp แล้ววันนี้วันสุดท้ายของน้องณลินนะคะ summer camp ค่ะ วันสุดท้ายค่ะ พ่อณลิน ให้ไป2อาทิตย์แค่นั้นค่ะ เนี่ยแล้วก็ถือโอกาสพาออกมาดูดอกไม้หน้าบ้าน ก่อนน้องณลินจะกลับมาจาก summer camp เนาะน้องณลินมี4ชั่วโมงค่ะ summer camp ไป4ชั่วโมงก็กลับมาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาโชว์ดอกไม้น้อยหนึ่งค่ะ ก่อนแม่บ้านมีนัด ไปหาหมอค่ะแม่บ้านต้องไปหาหมอ เพราะว่าแม่บ้านก็ไอมาอาทิตย์กว่าแล้วเนาะค่ะเนาะกินยายังก็บ่หาย ถึงเวลาต้อง ไปหาหมอแล้วค่ะ เนี่ยสวนผักหน้าบ้านโอ้ยดูผักชีต้นนี้ออกลูกดกมากเลย แต่ว่าปลูกผักพวกเนี่ยบ่ค่อย อุ้ยมีหน่วยแล้วแต่แม่บ้านบ่ค่อยได้มาดูแลเพิ่นเนาะเนี่ยมีหนอนมีหยังมากินเนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ ปีนี้ปลูกผักบ่ค่อยได้เรื่องค่ะ หมากแอปเปิลนี่ได้เรื่องคักค่ะ เนี่ย พาดูดอกไม้ก่อนเพิ่นจะโรยก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็เป็นช่วงเนี่ยค่ะ เพิ่นบานบ่กี่อาทิตย์นะคะ เนี่ยจะหมดแล้ว สวยมาก สวยมาก โอ้ยสวยค่ะ ไฮเดรนเยียนี่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนจะบ่ได้ดูเนาะค่ะเนาะก่อนเพิ่นจะโรยค่ะ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดของ แต่ว่าแปลงผักนี่ แปลงผักนี่เป็นตาลิตน ปลูกผักบ่ได้กินปีนี้ เนี่ย มีแต่พวกศัตรูพืชผักกินหมดเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปค่ะ รอน้องณลินมาตอน 11 ตอน 11โมงน้องณลินเลิกมา 11โมงนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเข้าบ้าน เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้น้องณลินอาบน้ำเปลี่ยนชุดเลยก็จะออกไปหาหมอแม่บ้านมีนัดหาหมอประมาณ บ่ายโมงค่ะ ไป summer camp กลับ มาแล้วก็เนี่ยค่ะ
Get this because I don't want to drop any
เอาน้ำให้ น้องมา เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเตรียมตัวออกไปหาหมอช้อปปิ้งเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ
Because I wasn't too cheap.
ชีวิตแต่ละวันของแม่บ้าน ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปหาหมอ แม่บ้านมีนัดหาหมอ ตอนบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะน้องณลิน summer camp มาถึงบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยค่ะ
That's a nice bunny you have there, Cookie.
Hi, Daddy.
Where'd you get it? Where'd you get that bunny, Cookie?
It was me.
Hi, Daddy.
Oh, was it? Hello. It's a nice bunny.
Yeah.